ยอม ไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะ
ครับ คือนี่มาสมัครงาน
มาสมัครงาน
แล้วขาดอะไรบ้างไหนบอกผมนี่
ขาดไอ้ รูปถ่าย
รูปถ่าย
แค่2 รูปอ่ะ
แค่สองรูป
แต่ว่าเราต้องไป
พี่มีตังค์ไปถ่ายรูปไหม
ไม่มี
ไหนมีอะไรบ้างตอนนี้มีใบรับรองแพทย์
เนี่ย มีตังค์อยู่เมื่อกี้เอาไปซื้อไปรับรองทุกแพทย์แล้ว
ไปซื้อใบรับรองแพทย์แล้วใบรับรองแพทย์100แล้วขาดเอกสารอะไรบ้างขาดรูปอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เขาไม่มีการอารมณ์มารวยเลยอะแทนที่ว่าจะให้เราเขียนใบสมัครก่อนใช่ไหม
อ่ะเอาแบบนี้เดี๋ยวผมช่วย เดี๋ยว ไปกับผมไปข้างในเจ้าหน้าที่เขาว่าทำถูกนี่ผมไม่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่นะเขามีกฎระเบียบครับนะปานะแล้วเดี๋ยวเขาให้เขาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวค่าถ่ายรูปเดี๋ยวผมจัดการให้นะ เดี๋ยวผมจัดการค่าถ่ายรูปให้เดี๋ยวผมแบบไปถามเจ้าหน้าที่ว่ายังรับสมัครกันอยู่ไหม นะไปกับผมดีกว่านะแบบนี้นะ
ไม่คือมันเราอะตกงานมานานแล้วเข้าใจไหมแต่ คือเรายอม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เงิน100อะมันเยอะนะ คือเรายอมอดอะยอมไม่มีตังค์กินข้าวเพื่อที่จะได้ทำงาน
ครับ ครับครับได้เทศบาลนครเขาเดี๋ยวเขายินดีช่วยนะเขาหางานเราเดี๋ยวผมช่วยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวไปข้างในด้วยกันไปข้างในด้วยกัน ไปผมไปบอก